เดี๋ยวแม่บีเขาจะเก็บผักสลัดนะครับ อันนี้ชุดที่สองแล้วใช่ไหม
ใช่
กี่วันนะกี่วันอันเนี้ย เดือนหนึ่งได้ไหม
น่าจะเดือนหนึ่งได้
เหรอ มา อันนี้ชื่อผักอะไร
เลดโอ๊ต
เลดโอ๊ต
ต้นยาวมากเลยดูดิ
อืม นี่รันน้ำเปล่าทิ้งไว้หนึ่งอาทิตย์แล้วดูสิว่าจะขมไหม
ใช่ เพราะว่าเขาบอกว่า เอาน้ำเปล่า ปล่อยไหลไว้อาทิตย์หนึ่งอ่ะมันจะไม่ค่อยขมดูดูราก
โอ้ อุ้ย
ยาวขึ้นนะ เก็บหมดเลย เพราะเดี๋ยวไว้ลง
อืมดึงออกมาหมด โอ
ชุดใหม่
้
ยอดอ่อนเลยนะ
ว้าว วู้ อย่าเฟ้ยเลยอ่ะ
เนาะรากมันยาวมากเลยอะต้นทำไมยาวขนาดนี้
อืม ไม่น่า ไม่น่าเชื่อมันจะโตในน้ำเปล่าได้ อันนี้อะไรนะ
อันนี้กรีน
อ๋อ กิน
กรีนโอ๊ต
ลงไปกี่พันเนี่ย
ลงมาสี่พัน
กินโอ๊ต โอ้โห อุ้ย ต้องดึงรากออกให้หมดเลยวะจำเป็นปะ
เดี๋ยวก็ดึงค่อยดึงออก ค่อยทำความสะอาด
โอ้ อันนี้มันรากของอันนี้
อันนี้น่าจะ คอร์สหรือเปล่า จำไม่ได้แล้วตอนลงผักอะไรมั้ง
จะใส่พอเหรอ
ไม่พอ
ตู้เย็นจะเก็บพอเหรอต้อง
เดี๋ยวใส่เป็นถุงๆเดี๋ยวเอาไปให้เพื่อนบ้านกิน
อืม อ่ะ ดึงออกมาก่อนค่อยว่ากัน โอ้ย เยอะมากครับ
กินแบบ ต้นอ่อนๆไงไม่ต้องให้แก่มากก็กินเอง
อืม อันบนแบบยาวเฟ้ยเลยอะ รากมัน
เต็มถังเนี่ย
ฮึบ ต้องปิดปั๊มเปล่า
ไม่ปิดเพราะยังมีต้นเล็กเหลืออยู่ปล่อยไว้ก่อน
อ่าไม่ดึงไม่ดึงออกหมดเหรอ
เนี่ยต้นเล็ก
อืม
อันนี้มาใส่ทีหลังไงเขาเลยโตไม่ทันต้นอื่น
โอ้ เด็ดเด็ดมากินแบบ ได้ไม่เยอะหรอก เพราะว่าเดี๋ยวมันก็หด โอ้ อันนี้ใหญ่มากเลย ใบกว้าง อู้ราก
ต้นสวยนะ
รากอลังการ ดูสิต้องไปลองชิมว่าเที่ยวนี้มันจะขมไหม
โอ้ คราวที่แล้วขมเพราะว่าไม่ได้แบบแช่น้ำเปล่า
อืม
พอละ
เต็มถัง เต็มถัง
เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยเอามาลงใหม่
นี่ครับเขามาทำอะไรต่อครับแม่บีเอาล้างล้างล้าง
ล้างครับ ล้างแล้วเดี๋ยวเราก็เก็บใส่ถุง
อืม ดึงรากออกด้วย
ล้างไม่ดึงยังไม่ดึงถ้าดึงเลยถ้าดึงออกก็คือต้องกินเลย
ไม่ดึงเหรอ อ๋อ
แต่ยังไม่กินก็ไม่เอารากออก
ก็ใส่ตะกร้าอย่างนี้เลยไว้เลยเหรอ
เอาตะกร้าออก
อ๋อ ตะกร้าออก
ตะกร้าออกเหลือแต่รากเพราะว่าตรงรากเนี่ยเขาจะมี
อืม
มีฟองน้ำอยู่
ดันออกไป อ๋อ เออ เออ ใช่ใช่ใช่ลืมไปแล้ว
ที่เราเคยซื้อกินไง
อืมลืมไปแล้วว่ามันต้องมีฟองน้ำ โอ้ ใหญ่มาก
ป้าลองกินเด็ดไปกินขมนะ
ล้างให้สะอาดก่อน
นี่ผักเราเองปลอดสาร ให้ป้าบาสลองชิม
นี่บัดกลับก่อน
แต่เขาบอกว่าถ้าไม่อยากให้ขมอ่ะต้องหัก
นี่ร้านน้ำเปล่ากี่วัน
ต้องหักราก
ยังขมอยู่เลยอะ
หักรากถึงจะไม่ขมแต่ในเบียร์ไม่ได้หักรากไงหักรากให้ยางมันไหลออก
ชิมดิ ขมอยู่หน่อย
อืมอันนี้ก็อันนี้ไม่เท่าเท่าไหร่เพราะว่าถ้าหักรากอะยางมันไหลออกมันก็จะไม่ขมแล้ว
เหรอ อ๋อแล้วหักแล้วทิ้งไว้แค่ไหนอะ นานปะล่ะ
หักแป๊บหนึ่งจะกินเวลาจะหักต้นหนึ่ง
เออยัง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 ไม่กินอะ
เนี่ยหัก หักเด็ดออกอะ
ยังยังยังไม่กินเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะกินค่อยค่อยหัก
ราก มันมียางไงพวกเนี้ย
อืม
พอยางมันออกอ่ะ
ขมติดปากเลย
มันก็จะไม่ค่อยขม
อืมดูสิวู้เต็มตะกร้าเลยครับ แจ๋วเลย อันนี้เหมือนผักคะน้า นี่ก็เป็นขั้นตอนการล้างน้ำให้สะอาดใช่ไหมแล้วก็ทิ้งไว้ให้สะเด็ดน้ำแล้วก็ใส่ถุง
อืม
จะกินก็ค่อยตัดรากรากออกอ่า